มีใกล้ๆหน่อย
ใช่คุณปาไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสืบนครบาล
ค่ะ
พอดีว่ามาตามหมายจับ ครับหมายจับ ศาลแขวงราชบุรีที่จห้าสองทับสองห้าหกเจ็ดนะครับลงวันที่ สิบแปด เมษายน
ครับ
สองห้าหกเจ็ด นะครับ ด้วยนางสาวสุวรรณอัมพา ต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ฉ้อโกงและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน
ครับ
หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
ค่ะ
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับ
เรื่องเงินอันนี้อันนี้ยอมรับค่ะนะคะ ได้ได้ได้ค่ะ
ปักชื่อหมดเลยเนาะ
ไม่ปักค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเหมือนอยู่ในห้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีไหมสีฟ้าด้วยเนี่ยสีฟ้าด้วยเนี่ย
ได้ค่ะ
อ๋อเสื้อพวกนี้จะไม่ไม่ไม่ปักชื่ออยู่แล้วแต่ใช้ห้อยบัตรเอาใช่ไหมชุดพวกนี้
ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่
ขอทราบ
ค่ะ
ขอทราบหน่อยว่าประวัติการศึกษาของคุณเนี่ย คุณจบจากที่ไหนมา ไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมไม่ไม่ได้จบหมอใช่ไหม
ค่ะ
เอาตรงๆกัน
ค่ะ
เราคุยกัน แล้วนึกยังไงถึงว่า จะต้อง เป็นหมอ จะต้องเป็นหมอหรืออยากความรู้สึกลึกๆอยากเป็นหมอมาก่อน
อ่าขอโทษค่ะหนูอาจอาจจะคิดน้อยค่ะพี่
คิดน้อยยังไงหนูไปอยู่เดินดูแทบ มานานแล้วหลายปีแล้วเนี่ย นะหนูไปถ่ายรูปกับลงดาราพี่มีมีข้อมูลหมดแหละ อืม ตอบพี่หน่อยแล้ว มีอะไรพูดต้องพูดแล้วแหละว่าตอนนี้
ค่ะ
คนเราเนี่ยนะ ผิด เมื่อผิดแล้วเมื่อมันเกม
ค่ะ
จบก็คือจบ
ค่ะ
มันจะเกม โอกาสตั้งต้นชีวิตใหม่
ค่ะ
หลังจากที่เรารับ โทษทางความผิดเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มใหม่ได้
ค่ะณวันนี้หนูหนูผิดหนูสำนึกหนูอาจจะคิดคิดน้อยไปค่ะพี่